นอกจากวันหยุดคุณผู้ชมหาวันนี้เป็นวันดีวันพระใหญ่อย่างที่รู้กันอาสาฬหบูชาค่ะคนบันเทิงก็เดินสายเข้าวัดทำบุญกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมดูภาพกันหน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูเด็กวัด
อืม
เด็กวัดที่หน้าตาคุ้นๆนี่แหละค่ะ
อุ๊ย หน้าคุ้น ๆ
ตายแล้ว
เดินตามหลวงพ่อติดๆมาเลยค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนถูก
พี่บิณฑ์
เออ
ต้องพี่แจ๊คพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ค่ะตื่นมาแต่เช้ามืดเลยนุ่งขาวห่มขาวมาเลยรับบทเด็กวัดค่ะเดินตามหลวงพ่อออกจากวัดบางพลีใหญ่กลางที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อืม
อืม
ก็เดินซอกแซกตามซอยชุมชนในละแวกใกล้เคียงเนี่ยค่ะบรรยากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมาอุ้ยคึกคักไปด้วยชาวบ้านนะเขาตื่นเช้ากันนะคนแถวนี้นะ
ค่ะ
ตื่นพากันเตรียมข้าวปลาอาหารมาตักบาตรวันพระใหญ่ค่ะพอตักบาตรเสร็จเห็นหน้าเด็กวัดเท่านั้นแหละเงยมากำลังจะรับพรหลวงพ่อเอ้า
โอ้
นี่มันบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นี่ว่าก็เลย
อาถ่ายรูป
เออ
ขอถ่ายรูปกับเด็กวัดสุดหล่อกันสักหน่อยคุณผู้ชมขานี่
หน่อย อืม
พี่ๆแม่ๆในซอยเนาะรับบุญกันทั่วหน้าแล้วก็
ค่ะ
ดีใจที่ได้เจอพี่บินกันด้วย
ยิ้มแย้มแจ่มใส
แล้วบอกเลยว่าเช้าวันมงคลแบบนี้พี่บินไม่ได้เป็นเด็กวัดหน้าหล่อคนเดียวนะจ๊ะ
อา
มีพระเอกน้องรักที่กำลังร่วมงานกันมาด้วยคุณผู้ชมขานี่ออฟชนะพลค่ะ
ค่ะ อ๋อคุณอ๊อฟ หน้า
ค่ะ
แต่งชุดขาวมาเลยพี่น้องแต่งเหมือนกันเออตามมาสมทบด้วยออฟบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่มารับบทเป็นเด็กวัดในชีวิตจริงนะคุณผู้ชมนะ
ใสกริ๊ก อืม พระเอกมาเป็นเด็กวัด
มีโอกาสเป็นเด็กวัดดีใจมากเลยค่ะพี่บินกริ้งกลางมาชวนกันสร้างบุญไปเลยสตาร์ทรถออกมาเลยแล้วก็บอกว่าตั้งใจว่าจะอยู่ทำบุญที่วัดไปจนถึงช่วงเย็นเขาจะมีการเวียนเทียนนะวันนี้
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เจอสองพระเอกรุ่นใหญ่รุ่นหล่อรุ่นเล็กมาแบบนี้คุณผู้ชมขาถือว่าเป็นสีสันให้อุ้ยฮือฮากันทั้งซอย
อืม
เออ
เออ
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาทำบุญที่วัดกันตั้งแต่เช้าเลยหลายคนบอกว่าอุ้ยดีใจได้มาเจอพระเอกแบบสองพระเอกเลยนะ
อืม
สองพระเอกสองรุ่นค่ะได้ทำบุญกันในวันอาสาฬหบูชาขอถ่ายรูปกันด้วย
ค่ะ
เอฟ ซี เขาเยอะอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะและยังไม่หมดเท่านี้คุณผู้ชมค่ะไปกันต่อไอมนแค้นแคนคูนจ้า
เออ อ๋
จ้
นี
อนี่ไป
่
ะ
ไสนี่ อยู่ไสน้อ
เรื่องเฮ็ดบุญเราต้องพูดเรื่องอายเนี่ยละเอองานบุญใหญ่ๆนะไปบ่แม่นเมืองไทยจ้า
จ้ะ จ้ะ
อยู่ไสคะ
ออสเตรเลีย
อ๋
ว้า
เออพี่มนแค้นบ่ได้ไปน้ำผู้เดียวเด้อบ่ได้ไปผู้
อ ออสเตรเลีย
เออ
แม่น
เดียวเด้อ
ค่ะ
มีน้องๆศิลปินรวมค่ายพี่ต่ายอรไทย
จ้
นี
การต
ะ
่สวยแท้เออ
องทุ่งเงินจ้าแล้วก็เต๋าภูสินจ้า
สุดน้ำเงินเลย
ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในระหว่างเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตค่ะมอบความสุขให้พี่น้องที่ออสเตรเลีย
ค่ะ
แล้วมันประจวบเหมาะพอดีพอดีวันนี้วันพระใหญ่เนาะ
เออ
ก็เลยถือโอกาสไปร่วมบุญถวายเทียนพรรษา
ค่ะ
ถวายผ้าอาบน้ำฝนค่ะเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษานะคะที่วัดไทยพุทธารามนครบริสเบนที่ออสเตรเลียคุณผู้ชมคะ
เออ อ๋อ อยู่บริสเบนอืม
อิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้านอกจากจะได้พบปะแฟนๆที่มาอยู่ต่างแดนกันแล้ว
ค่ะ
ร่วมบุญใหญ่กันอีกด้วยแต่เอาจริงๆนะ
อืม
คนไทยพี่น้องคนไทยนะไม่ว่าจะไปอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
อืม
พอมาเจอคนไทยด้วยกันอ่ะ
ค่ะ
มันชื่นใจนะและยิ่งมาเจอกันในงานบุญงานใหญ่แบบนี้
จริง งานบุญด้วยอะ เออ
มันหมานจริงๆพี่แจ๊ค
ค่ะ
ค่ะ
นี่ทำบุญต่างประเทศแบบนี้ไม่แปลกใจเลย ดังข้ามประเทศข้ามโลกไปเลย
โอ๊ย เขาเนี่ยนอกจากจะไปทำบุญ
ไอ้มนต์แคนเนี่ยอืม
ดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวเขาต้องไปเล่นคอนเสิร์ตให้แบบแฟน
ค่ะ
ๆ ในวัดไทยได้รู้จักกัน
ใช
ได้แบบว่าส่นุกสนานกันแน่นอน
ใช่ค่ะ
โอ
เอ้อ นะ อะ